วิธีกู้คืนโพสต์ที่ลบไปแล้วใน Facebook สมมุติว่าเราเผลอลบโพสต์ไป แล้วเราอยากได้มันกลับคืนมา เพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ นี่คือโพสต์ test ของเรานะคะ อ่ะ ลบกันให้เห็นๆเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้โพสต์นี้กลับคืนมาทำแบบนี้เลยค่ะ เข้าไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ เห็นคำว่าคลังไหมคะ กดเข้าไปเลยจ้า กดเข้าไปที่ถังขยะค่ะ ในถังขยะตรงนี้เขาจะเก็บโพสต์ของเราเอาไว้ สามสิบ วันค่ะ ถ้าเกิน สามสิบ วันโพสต์นี้จะถูกลบแบบถาวร จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปที่จุด สาม จุดเลยค่ะ จากนั้นกดคำว่า กู้คืนไปที่โปรไฟล์ กดกู้คืนอีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วเรากลับไปดูหน้าเพจของเรากันดีกว่าค่ะ นี่ไงคะโพสต์ของเรากลับมาแล้ว หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ